ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมมาตามใจสปอนเซอร์พี่ถ้าสปอนเซอร์ให้ปลดเราก็ปลดครับ
ประมาณว่าถ้ามีเบียร์ก็คือจะไม่ทำประมาณนั้นเหรอคะ
ใช่ใช่ครับก็คือไม่ร่วมงานกับคนแบบนี้ก็คือถ้าถ้ามีเบียร์คือขอไม่ทำขอออกเลยคือเบียร์เนี่ยก่อนรู้อยู่ก่อนหน้าแล้วครับเพราะว่ามันหลายคนมันไม่โอเคอ่ะพี่มันมันมันมีเรื่องที่แบบว่าหยุมหยิมแล้วก็เรื่องเถียงกันในกลุ่มอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม อืมค่ะ อ๋อ สาเหตุที่พี่ปลดตัวพี่เบียร์เนี่ยคือตอนแรกมันเกิดจากกระแสอะไรบ้างนะคะ
มันเกิดจากที่มีข่าวออกมาก่อนหน้าแล้วแต่ว่าข่าวที่ออกมาก่อนหน้าก็คือเบียร์เหมือนน่าสงสารทุกอย่างมันยังโอเคอยู่พี่มันยังไม่ส่งผลกระแสลบมากก็คือมันยังตรงกับ
อืม ค่ะ
character กับหนังที่วางเอาไว้แต่พอข่าวอันนี้หลุดออกไปอ่ะพี่มันไม่ตรงกับเออเหมือนผมคุยกับหลายๆคนกับทีมผู้กำกับเขาบอกว่าบอสเบียร์มันไม่ได้แล้วอ่ะมันมันเหมือนภาพลักษณ์ที่สื่อออกไปตอนนี้ตัวจริงของเขากับในเรื่องอ่ะมันไม่สอดคล้องกันแล้วอ่ะ
อืม อืม อื
ใช่มันมันมันแล้วก็มันน่าจะเป็นกระแสลบมากกว่าด้วยพี่จากที่ผมดูนะเพราะว่า
ม อื ม
มีน้องนักแสดง extra main น้องนักแสดงตัวหลักแล้วก็มีทีมงานหลายคนอ่ะคอมเมนต์ในกลุ่มผมแบบรัวๆเลยพี่ครับผมขอไม่ทำงานนะครับถ้า
ค่ะ อื ม
อี พี สองก็ทำทำเลยผมไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เขาเขาคือเขาพูดประมาณว่าถ้า
ผมก็เลยต้องต้องต้องเปลี่ยนเลย
คือพูดประมาณว่าถ้ามีเบียร์ก็คือจะไม่ทำประมาณนั้นเหรอคะ
ใช่ใช่ครับก็คือไม่ร่วมงานกับคนแบบนี้ก็คือถ้าถ้ามีเบียร์คือขอไม่ทำขอออกเลยผมแล้วมันเยอะเกินนะผมก็ต้องเลือกส่วนที่มากอะครับพี่เปา
อืม เออ
ก็เลยต้องต้องเอา ต้องต้องเอาน้องทีมงานไว้ก่อนครับ
อืมพี่พี่โทษทีอะตอนเนี้ยโทรคุยกับเบียร์แจ้งทางพี่เบียร์แล้วใช่ไหมคะว่าเกิดเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเบียร์เนี่ยก่อนรู้อยู่ก่อนหน้าแล้วครับพี่พราวประมาณว่าเออเราพูดกันเป็นวงในแล้วว่าเบียร์พี่พี่อาจจะ
อื ม
อาจจะเปลี่ยนนะ
อืม
เขาก็น่าจะรู้พี่เขาน่าจะรู้ครับ
อ
เพืราะว่ามันหลายคนมันไม่โอเคอ่ะพี่มันมันมันมีเรื่องที่แบบว่าหยุมหยิมแล้วก็เรื่องเถียงกันในกลุ่มอะไรแบบเนี้ยครับ
มค่ะ อ๋อแล้วตัวเบียร์คือหลังจากมี react ไหมคะหมายถึงแบบมีการตอบโต้ยังไงบ้างหลังจากที่พี่แจ้งไป
คือตอนแรกอะผู้กำกับเขาอะบอกว่าเอ้ยไม่ใช่ผู้กำกับผู้จัดการเขาอะที่เขาทะเลาะไปแล้วพี่บอกว่ายังอยากร่วมงานอยู่นะนู่นนั่นนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมมาตามใจสปอนเซอร์พี่ถ้าสปอนเซอร์ให้ปลดเราก็ปลดครับ
อ่า อืม ค่ะ อืมอ๋อสปอนเซอร์ก็บอกด้วย
เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้น ใช่ครับก็คือสปอนเซอร์บอกว่าถ้าไม่ปลดก็คือจะจะถอนผมก็เลยต้องปลดบวกกับน้องทีมงานในกลุ่มพี่พาเล่นไลน์ไหมครับเดี๋ยวผมส่งหลักฐานให้ดูก็ได้ครับพี่
อืม อ๋อ อ๋อได้ได้เลยค่ะ